อืมมึงพี่น้อง กระเจียวมันนี่นี่ <laughs> หัวบัก เอามองเป็นอาหารได้พี่น้องมา มังไฟมังมัน อืม อืม ไข่ใบ มันตัวผู้ตัวหนึ่งมันจะมีไข่สองใบ ไข่ใบหนึ่งพี่น้อง เอา ไข่หำงัว อีกใบหนึ่ง อืมกระเจียวเปียกนะ ต้มเพียมาเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับบอกกับผมอิแอบแซบนะครับ เอาพี่น้อง เกี่ยวเข่าแล้วก็ตากเข่าล้มไวๆ ได้ของพิเศษมาพี่น้อง นี่ครับโอ้ ต้มเปื่อยๆเลยครับกระเจียวกระเจียวกระเจียวตัวเดียวอันเดียว เมืองเมืองมาเป็น เอ้ยมาเป็นถอดเลยอ้าย ยาวขูรูมาเลยพี่น้องพี่พี่อันนี้ไข่มัน ไข่มีสองไข่เลยพี่น้องเด้อไข่สองใบ โอ้ได้มาเป็นชุดนะครับ ชุดตัวเดียวอันเดียวครับมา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  ตาเขาอยู่ตาเขาอยู่ นี่พี่น้อง โรยหอมต้มเพี้ยต้มเพี้ย อ่ะใส่เจียวไปอีก ต้มเพี้ยครับ โอ้มีเจียวขี้เพี้ยพร้อมแต่ว่าอยากหอมพริกป่นอีก เอา มีเจียวขี้เพี้ยครับบ่ทันพอใจ นี่พี่น้อง เอ้ยใส่ไข่ ไข่หำงัว <laughs> มาไข่มักมันเด้อพี่น้องเด้อแนมเป็นอาหารนะครับเด้อเอา มากับข้าวเหนียว เจียวเพียกับขมๆเลยมามา ผักก็มีนี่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 ผักลืมผัวพี่น้องเคยเห็นบ่ ผักลืมผัว หาผักลืมเมียบ่มีเอา วันนี้แซ่บกะ อือหือ แก่ข้าวในเด้อพี่น้องเด้อ เอากระเจียวมาซอยตากเขา <coughs> สลองตากเขาเกี่ยวเขาแล้วล่ะพี่น้อง ฝนหำโอ้ยตากเขาฝนหำ มามากำลังมือนี่มีแดดมีลม เอาขออนุญาตครับ เออส่วนน้ำเพียบ้างนะ เออเออเอา ติ๊บเขาอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องนี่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 เปิดฝาติ๊บ มามา ลุยกันเลย โอ้ เอาอืมมึงพี่น้อง กระเจียวมันนี่นี่ <laughs> หัวบัก เอามองเป็นอาหารได้พี่น้องมา มังไฟมังมัน อืม อืม หอม อืม เมนู ก็อย่างนี้นะเมนู ปากมัน อืมไข่มันอืม ไข่ทำไหมเนี่ย เอา แบ่งครึ่งหนึ่งก่อน โอ้ขนาดครึ่งหนึ่ง เป็นงัวใหญ่เลยพี่น้อง ไข่ทำงัว เข้ากันบ่พี่น้อง ผักลืมผัว เอามาลองมึง เดี๋ยวทำลงไปผมว่าบ่ลืมหรอกคือ อืมทำงัวเนี่ย โอ้ อืม โอ้ขอทานจ้ะ ไข่มันหอมเลยพี่น้อง น้ำง่วงนะ กินผักลืมผัวจะบ่ลืมผัวแน่นอน เจอไข่ก็เจอเอ็นเข้าไปเนี่ย เบิ่งพี่น้อง อืมเอ็นยาวๆสิ ลืมกับบ่ลืมดอกเจอ เอ้ยออกออกเลยบัดนี้เอา แซ่บกว่าเอ็นแก้วได้พี่น้อง มึง โอ้ มันจะปากมันอย่างเดียวในมือมันปั๊ม อืม ข้างในมัน ไอ้มือใหม่ก่อน อันนี้เป็นหนังหุ้ม อันนี้คือเอ็นข้างในมันพี่น้อง อืม ปากลืมผัว เอา ไข่ใบ มันตัวผู้ตัวหนึ่งมันจะมีไข่สองใบ ไข่ใบหนึ่งพี่น้อง เอา ไข่หำงัว อีกใบหนึ่ง อืมกระเจียวเปียนะ ต้มเพียมาเลย อืม หอม หอมเลยพี่น้อง หอมเป็นเอกลักษณ์ของไข่หำ กินอีหยังกับบำรุงอันนั้นเลยนะ อืม โอ้ต้มมันหอนนะ เจอลมกับไปเริ่ม เริ่มจะเป็นบุญนะ อืมพี่น้อง กินไข่บำรุงไข่ ขาดไปครึ่งหนึ่งอะได้ไข่หำงัวเนี่ย ไข่หำงัว กินไข่บำรุงไข่ ผมไม่ได้ตัวเลยพี่น้องไม่ได้บอกเลยนะ กินอีหยังบำรุงอันนั้นอันนี้กินไข่บำรุงไข่ อืม
อย่าบำรุงแต่ไข่หลาย
อืม
พี่จูมันเนี่ย
อืม แม่บ้านวะ อย่าบำรุงแต่ไข่หลาย มันเกี่ยวมันเนี่ย คักคัก น้ำเพีย นี่ เอา กินอะไรบำรุงอันนั้น ถอกน้ำมาลงน้ำ นี่อันนี้ก็เจียวมัน โอ้เจียวยาวๆพี่น้อง ยาวเป็นเมียดพุ่นละเจียวงัว เดี๋ยวเนี่ยที่โคมมันก็ ยังหอม อือ เอ็นมัน แม่บ้านว่าบำรุงแต่หำนะบำรุงเอ็นมันนำ อืม กินมันหยังบำรุงตัวนั้น อือ เอา เอ็นมัน เอ็นยาวๆเลยพี่น้อง ประมาณเมตรหนึ่งมั้ง ถึงเลย อืม ติดมือเลยไปเนี่ย เว้ย เอาสัน จะแสบกับพี่น้องสนิทกัน จะแสบดีพี่น้อง นี่ถือว่า โดนอะไรที่ผมบ่ได้กินกระเจียวเนี่ย จะมากินฉลองฉลองอีกแล้ว ตากเขา ตากเขาแล้วก็ เมื่อวานตากเขาฝนตก มื้อนี้บ่มีฝนแต่ลม แต่แล้วก็แดด คือมาละส่งสีฝนมาอีก เอาพี่น้อง มื้อนี้ยังสิบอกนะครับ จัดเป็นตัวเดียวเดียว ของวัวเลยพี่น้องเด้อ เป็นกระเจียวยาวๆมาเลย แล้วก็มีไข่มันสองใบนะครับเอามาต้มเพีย โอ้ยแสบเลย ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกไลค์ทุกแชร์ แต่เหนียวอยู่มันเป็นเมนูปากมันนะครับนะ แสบเลยนานๆกินเถื่อ เอาพี่น้อง จากคลิปนี้กะ จัดความอร่อยนะครับ กินหยังบำรุงอันนั้นแหละ <laughs> มันสู้พี่น้องเดี๋ยวกันเจอกันคลิปหน้าครับได้กูเขากัน ผมได้ลาที่เขารับชมครับ ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ